สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนนะคะเทียบชน12สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะแต้มรวม3ตัวบนนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะเทียบชนนะคะ4สูตร4สูตรหรือ5สูตรนี่แหละมันจะมีสูตรนะคะที่เข้ามานะคะ3สูตรนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะดูสูตรเก่านะคะว่าในงวดนี้เนี่ยได้ตัวชนตัวไหนนะคะให้เพื่อนๆนะคะไปดูคลิปของงวดที่แล้วนะคะส่วนในงวดนี้เนี่ยแอดจะเลือกนะคะเป็นแต้มนะคะแบบ8ตัวนะคะเอามาเทียบชนให้นะคะเหมือนที่เป็นปักหลักนะคะแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราจะได้นะคะถ้าตัวเลขเยอะเนี่ยเอามาเทียบชนเนี่ย แอดมองว่านะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะเข้านะคะ แต่ว่าให้มองที่ทั้งตัวชน 100% แล้วก็ตัวรองไว้ด้วยนะคะฉะนั้น ในงวดนี้เนี่ยแอดจะทำแบบนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ ตัวที่เป็นปัก6ตัวหรือ7ตัวนะคะให้ไปดูนะคะคลิปเก่านะคะจะมีอยู่3สูตรนะคะที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนนะคะ12สูตรเนี่ยจะสถิติของเขาเนี่ยเดินมานะคะ105งวดขึ้นไปนะคะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเดินมาแล้วนะคะ100กว่างวดยังไม่เคยหลุดนะคะทั้ง12สูตรเนี่ยแอดจะทำสูตรให้เพื่อนๆดูนะคะ6สูตรนะคะถ้างวดหน้าเนี่ยทั้ง12สูตรเนี่ยยังเดินอยู่นะคะแอดก็จะทำให้ดูนะคะอีก6สูตรที่เหลือนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาหลุดไป1สูตรหรือ2สูตรเนี่ยแอดจะยังใช้นะคะที่10 11สูตรเหมือนเดิมนะคะโดยที่สูตรที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำให้สมาชิกดูเนี่ยก็จะเอามาทำงวดหน้านะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ6สูตรนะคะที่จะ นำเสนอในงวดนี้นะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลัก หมื่น2ครั้งหลัก ร้อยบน3ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 4ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก5เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก1นะคะเท่ากับ2นะคะ 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0นะคะเราจะได้นะ แต้มรวมนะคะ3ตัวบนในสูตรที่1นะคะแต้ม2 3 4 5 7 8 9 0สูตรที่2นะคะเราจะใช้หลักแสน5ครั้ง หลัก หมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน3ครั้ง10ล่าง ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 5บวก1เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก6นะคะเท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9อันนี้เลข1นะคะ9บวก2เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5เราจะได้นะคะแต้มรวม3ตัวบนนะคะในสูตรที่2นะคะแต้ม6 7 8 9 1 2 5 2 4 5สูตรที่3นะคะเราใช้หลักแสน5ครั้งหลักหมื่น หน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2และบวกครั้งที่1 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก1นะคะเท่ากับ9นะคะ9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะเราจะได้นะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนในสูตรที่3นะคะ แต้ม9 0 1 2 4 5 6 7เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะ สูตรที่4นะคะหลักแสน4ครั้งหลักหมื่น2ครั้งร้อยบน10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้ง0บวก2เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3แต้ม4 5 7 9 0 1 2 3 สูตรที่5นะคะใช้หลักแสน3ครั้งหลักหมื่น3ครั้ง10ล่าง4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2 5บวก3เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก2นะเท่ากับ1เสร็จแล้วเป็นสูตรแบบนับเรียงตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะแต้ม1 2 3 4 5 6 7 8นะสำหรับสูตรที่5สูตรที่6เราใช้หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น2ครั้งร้อยบน3ครั้งหน่วยบน2ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง0บวก2เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1ได้นะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนในสูตรที่6นะคะแต้ม2 3 4 5 7 9 0 1นะคะอันนี้นะคะคือ6สูตรนะคะ แอดปริ้นมานะคะ50งวดค่ะแต่สูตรน่ะจริงๆแล้วเนี่ยเดินมานะคะที่105งวดขึ้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะลองเอาไปใส่โปรแกรมดูก็ได้นะคะบางคนอาจจะบอกว่า พอไปดู100กว่างวดเนี่ยมันไม่ขึ้นนะถ้าดูในคอมอ่ะจะไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าดูในมือถือเนี่ยบางทีก็บางช่วงดูได้บางช่วงดูไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องเข้าแค่สูตรเดียวแล้วลองนั่นดูก่อนอย่าเพิ่ง พิมพ์หลายๆสูตรนะคะเดี๋ยวจะได้พิมพ์หลายรอบนะถ้าสูตรเดียวเนี่ยอาจจะขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปกด ปกติมันจะขึ้นตรงนี้ว่า20งวดใช่ไหมคะ20งวดอย่าเพิ่งไปกดค้นหาตัวเลขนะคะให้ พิมพ์ สถิติไปก่อนนะคะว่า105งวดแบบนี้ดูก่อนนะคะว่า แล้วก็ค่อยกดค้นหาเลขนะคะมันก็จะขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะดูว่าเดินยาวกว่า105งวดไปเพิ่มไปอีกกี่งวดเนี่ยค่อยไปเปลี่ยนตรงสถิตินะคะ ถ้ากับมือถือเนี่ยบางทีก็ ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะคะแอดก็เป็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในคอมโน้ตบุ๊กอ่ะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูตัวชนกันนะคะ เริ่มจาก0นะคะ0มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ0มี8สูตร1มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ1มี8สูตร2มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 2มี12สูตรนะคะ3มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 3มี9สูตรนะคะ4มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 4มี12สูตรนะคะ5มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ5มี11สูตรนะคะ6มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ6มี8สูตร7มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ7มี12สูตรนะคะ8มี1 2 3 4 5 6 7นะคะ8มี7สูตรนะคะ9มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 9มี9สูตรนะคะตัวที่ชนนะคะ12สูตรนะคะชน 100% นะคะก็คือแต้ม2แต้ม4นะคะแล้วก็แต้ม7นะคะส่วนตัวที่ชน11สูตรนะคะจะมีที่แต้ม5นะคะจะเป็นแต้มรองแบบนี้นะคะ5รองอันนี้ยังไม่ได้เขียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะแต้มดับก่อนนะคะ แต้มดับของเรานะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะ5สูตรนะคะเราได้แต้มดับที่2 1 6 5 3นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่504นะคะ504นะคะบวก0เท่ากับ0 5บวก4เท่ากับ9ดับที่แต้ม9นะคะแต้มดับของเรานะคะผ่านทั้ง5สูตรนะคะ1ผ่าน2ผ่าน3ผ่าน4ผ่าน5ผ่านนะคะเราจะมาดูนะคะแต้มดับเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะ สูตรที่1นะคะดับมาแล้ว235งวด สูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพันร้อยบน2ครั้ง10บน2ครั้ง หน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าที่8 1บวก8เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก8นะคะเท่ากับ8ดับที่แต้ม8สูตรที่2นะคะดับมาแล้ว247งวด สูตรเราใช้นะคะหลักหมื่น หลักพัน2ครั้งร้อยบน10ล่าง หน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 5ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2 1บวก6เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2นะคะดับที่แต้ม2สูตรที่3นะคะดับมาแล้ว281งวด สูตรเราใช้นะคะ หลักแสน2ครั้ง หลัก หมื่น10บนหน่วยบน10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 0บวก1เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3ดับที่แต้ม3สูตรที่4นะคะดับมาแล้ว257งวด สูตรเราใช้นะคะหลักแสนหลัก พัน10บนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่6 1บวก8เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก6นะเท่ากับ6นะคะดับที่แต้ม6สูตรที่5นะคะดับมาแล้ว242งวด สูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน10บนหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง3ครั้ง10หน้าครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่7 1บวก6เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก7นะเท่ากับ9ดับที่แต้ม9อันนี้คือ5สูตรเก่านะคะ เราได้แต้มดับในงวดนี้นะคะ ก็คือแต้ม8แต้ม2แต้ม3แต้ม6แต้ม9ไม่มีแต้มชนเลยนะคะเหมือนงวดที่แล้วนะก็ได้ ดับทั้งหมด5แต้มนะ ดับ5แต้มเนี่ยจาก 1,000 ชุดโต๊ดนะคะก็จะเหลือนะคะ ที่500ชุดโต๊ดนะคะ500ชุดโต๊ดนะคะ50ชุดตรงนะคะ สำหรับ ดับนะก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะคะถ้าดับผ่านนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าตัวเลขนะคะแต้มที่ติดดับนะไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็ อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูนะคะตัวที่เราทำการเทียบชนเมื่อกี้นี้นะคะ แต้ม2นะคะ2ติดแต้มดับนะคะ4นะคะไม่ได้ติดแต้มดับนะคะ7ไม่ได้ติดแต้มดับนะคะแล้วก็5นะคะ5ก็ไม่ได้ติดแต้มดับนะคะฉะนั้นแอดก็จะให้เด่นนะคะเลือกจากเด่น 100% นะคะก็คือ แต้มที่ไม่ติดดับก็คือแต้ม4แต้ม7นะคะจะเป็นเด่น 100% ที่ไม่ติดดับนะคะส่วนแต้มรองนะคะก็คือแต้ม2ใจแอดก็ยังชอบแต้ม2อยู่นะคะในงวดนี้นะคะแต่ว่าเขาติดดับแค่นั้นเองนะคะแต่ว่ายังไงดับชนเด่นเนี่ยแอดก็ยังอยากจะให้เลือกเด่นอยู่นะคะแต่ถ้าใครชอบแต้ม5แต้มรองนะคะก็สามารถเลือกวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะฉะนั้นในงวดนี้นะคะ สรุปนะคะแต้มรวม3ตัวบนนะคะชนเด่นนะคะ 100% นะคะที่แต้ม4กับแต้ม7นะคะส่วนแต้ม2นะคะก็ชน 100% เหมือนกันนะคะแต่ว่าติดแต้มดับนะคะก็เลยเอามาเป็นแต้มรองนะคะในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะคะ2567นะคะเพื่อนๆนะคะชอบนะคะแต้มรวม3ตัวบนตัวไหนเนี่ยก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะความหมายของชน 100% เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะมา 100% นะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะต้องเลือกพิจารณาดีๆนะคะชน 100% คือ12สูตรเนี่ยชนทั้ง12สูตรเรียกว่าชน 100% นะคะส่วนจะมา 100% ไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าชอบค่อยนำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ